เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ เราพบกัน Uncharted Part 3 ไม่ใช่ Uncharted ภาค 3 part ที่ 5 นะ ครับ
You two go on ahead.
ตอนนี้เรามาอยู่ในเส้นทางลับที่เราเปิดได้เมื่อ part ที่แล้วนะครับ แล้วก็ข่าวดีคือชาลีโดนยาลูกดอกอะไรก็ไม่รู้ยิงเข้าไปที่คอนะครับทำให้ เหมือนเสียสติไปเหมือนโดนสะกดจิตอะไรประมาณนี้ เล่นนำไม่กล้าอยู่ใกล้มันเลยนะเนี่ย ฮะน้อง ว่ายังไง เจ๊เจ๊เ จ๊เจ๊เจ๊
Go on, buddy. You're okay.
Come on come on come on อย่ามาหันมาตบหัวเรานะ กูสวนตบคืนนี้ดังแปะเลยนะ ผมยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
Where are you taking me? I just gotta get you through here, okay?
จะพาฉันไป ไหน พาผ่านในช่องนี้ไปไง
Why are you doing this?
ทำไมต้องทำแบบ นี้ด้วย
You're gonna be all right, buddy.
เอานะ เอานะ อย่ามา แตะต้องฉัน
You're all right. Take it easy.
ใจเย็นๆสิชาลีโถ่เอ้ย เราก็ รู้จักกันมานาน ซัลลี่มันหาทางออกได้แล้วฮะ เฮ้ย มีทาง เพิ่มด้วย
Just go on. I've got him.
ไปเลย เดี๋ยวฉันดูแลเอง
Come on, mate.
มันโอ้โหแล้วยิ่งชาลียิ่งกลัวที่แคบอยู่ด้วย
We're almost there.
แล้วยิ่งมันหลอนกับยา ไอ้บ้าจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย นั่นอะไรยาแมงมุมเหรอ
It's closing in.
เฮ้ย มีแมงมุมอีกแล้ว โอ้โห นึกว่าจะรอดแล้วซะอีก มันมีทุกที่เลยไงวะ
I can't breathe.
เฮ้ย มันหายใจไม่ออกแล้ว
I can't breathe. I can't breathe. I've got to get out.
ฉันต้องออกไป ฉันออกไป ฉันหายใจไม่ออก อย่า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  โอ้ ออกแล้วฮะ เรียบร้อย
Calm down, all right?
รอดไป เห็นใยแมงมุมด้วยครับ จุดนี้ น่าจะมาถึงในรังของมันเลยนะเนี่ย เฮ้ย แต่แถวนี้ มันก็อาจจะมีปกติอยู่แล้วหรือเปล่าอาจจะเป็นแมงมุมพวกปกตินะฮะ
That's it.
เฮ้ย ไม่มีอะไรมาก
Charlie, go on. Come on, just one more.
ชาลีไปเร็ว
I won't let you!
เฮ้ย อย่ามาสั่งกู เฮ้ย โอ้โห ต่อยเพื่อน เอ้ย อย่า เพื่อน กูไม่อยากต่อยมึง กูหลบเอาละกัน อย่ามา อย่ามา ไม่อยากต่อยนะเนี่ย ไม่อยากต่อย ยังไงดีฮะ
Stop.
หยุด มึงหยุด อย่าทำแบบนี้ เพื่อนซัลลี่มึงกลับมาหากูหน่อย เพื่อนอ๋อต่อยหน้ากูเลย อย่าให้กูหมดความอดทนนะ อย่าให้กูหมดความอดทน กูกดสี่เหลี่ยมนะ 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 ให้กูกดสี่เหลี่ยมใช่ไหม อย่าหลบ ไม่ได้แดก กูกดสี่เหลี่ยม ไม่กดสี่เหลี่ยม ให้กูกดสี่เหลี่ยม
Calm down.
ต่อยแบบเบาๆพอ ไม่ต้องเอาเป็นชุด ไม่เอา combo ไม่เอา
I'm not gonna fight you.
combo ไม่อยากจะสู้ด้วยนะเนี่ ยขนาดไม่อยากจะสู้
I'm not gonna fight you. Stop it.
ขนาดไม่อยากจะสู้นี่ต่อย เอาต่อยเอา
Charlie, we can get through this.
กดสี่เหลี่ยมนะ
Just calm down.
กดสี่เหลี่ยม calm down ยัง calm down ยังกูกดสี่เหลี่ยมรัวๆเอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ย กูไม่ไหวแล้วนะ
I'm not gonna fight you.
เฮ้ย ไม่อยากจะสู้มึงเลยเนี่ย โอ้ shit โอ้ยโหนี่ปล่อยให้ต่อยหมัด หนึ่ง
Come on, Charlie, this is getting old.
come on come on กูไม่ไหวแล้วกูรัวหมัดแล้วนะจังหวะนี้รัวหมัดแล้วนะฮะ ไม่หยุดบ้าเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยนี่ไงนี่ไงไม่หยุดบ้าไม่หยุดบ้า เฮ้ยอย่ามาพลิกตัวอย่ามาพลิกตัว มึงจะ พิ้วไปไหนเนี่ยฮะหลัวหมัดแล้วนะมึงหายบ้าหรือยัง พอแล้ว โอ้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 เอ้ยโอ้โหจอยสั่นรัวๆคัตเตอร์อย่าฆ่ากู โอ้ชาลีหยุดหยุด โอ้โหกว่าจะมาได้นะพวกเอง
Charlie!
เฮ้ย
Charlie!
เขาจะตายเอานะเนี่ย
Charlie!
เฮ้ยเดี๋ยว
What are you...
อย่าพึ่ง
Don't! Charlie, you're killing Nate.
ชาลีนายจะฆ่า เนทนะ
Okay, you gotta listen to me. You are killing
นายต้องฟังแล้วนะนายกำลังฆ่าเนท
Nate. Charlie!
โอ้ โอ้
Jesus.
โอ้กูเกือบตาย แม่เจ้า
Here.
เฮีย
Here we go.
ชาลี
Here we go.
ฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไร โอ้ขนาดไม่เป็นไรนะไอเอา ซอลลี่มองแบบมองแรง เ
Nate, I'm really sorry.
นทฉันขอโทษจริงๆพวก
We're even.
เราเจ้ากัน เอาไฟไปด้วยดีมากนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีครับผมคิดว่าน่าจะมีแมงมุม
Hold on this.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
You weren't
นี่นายไม่ได้
gonna shoot me, were you, mate?
จะยิงฉันจริงๆใช่ไหมพวก
Like a rabid dog.
มันยังกับหมาบ้าเลย
Wow.
ว้าว
Let's try this again.
โอเคมาลองอีกรอบไหม
I'll go first this time.
รอบนี้ฉันไปก่อน
Shit.
<laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่ยุ่งกับมันแล้ว
Follow me.
เดี๋ยวมันบีบคอกูอีก Follow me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 
No, I'm not turning my back.
ผมไม่
After you.
นายไปก่อนเลย <laughs> ฉันจะไม่หันหลังให้นายหรอกนะ
Next thing I know, you'll be putting that gun to the back of my head, telling me about the rabbits.
ต่อไปนายคงจ่อปืนไว้ที่หัวฉันแล้วก็
Play nice, boys.
เล่าเรื่องกระต่ายใช่ไหมเนี่ย
You're almost through.
เราใกล้ผ่านไปได้แล้วครับ เร็วๆรีบๆ
Come on, let's move it along. They'll be looking for us.
ไปเร็วพวกมันต้องตามเราอยู่แน่เลย ไอ้พวกเถาบัตรนะฮะ เฮ้ยข้างล่างนี่ลงได้เลยเหรอ สูงไปปะวะอันนี้ชะเง้อโอ้โหเมื่อกี้ชะเง้อดูตามเลยครับ มันจะเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะลูกบอล ไม่ใช่บอลเป็นลูกโลก ลูกโลกครับอันนี้ โอ้ my goodness
Is that
amazing
glow? Looks like this thing should spin, doesn't it?
รู้สึกว่าสิ่งนี้มันหมุนได้นะ
Damn room looks like some kind of ancient device.
มันต้องมีกลไกอะไรบางอย่างนี่ไงเจอละ ใช่หรือเปล่าโน้ตบุ๊กฉันอยู่ไหน เทาบัตรออกไป
Yeah, your gun too.
ปืนนายด้วยเอาไม่มีสมุดแล้วครับเอาไงทีนี้
All right, we need to figure out how to get it spinning.
เราต้องหาเดี๋ยวมันจะหมุนได้ยังไง
Look at this channel.
They were meant for water.
มันอาจจะหมายถึงน้ำก็ได้นะตรงนี้ ใช้น้ำเหรอ มันมีช่องด้วยครับมีช่องเป็นช่องเป็นเอ้ยข้างบนนี่มีไปดูกัน ข้างบนมีอะไรจ้า โอ้รูปปั้นข้างบนมีอะไรไหม ข้างบน มีเนี่ยครับ
Hey, I bet we can light these.
โอ้โหมันจุดไฟได้
They look like some kind of projections. They're marking positions on the globe.
มันเหมือนโปรเจคเตอร์เลยนะ
Let's get the other ones lit.
รู้สึกว่ามัน mark position ไว้โอเค เราจุดให้ทั่วครับ
More to go.
two more อีก2ครับ อีก2ที่ฝั่งนู้นดิไปไงวะ อันนี้ข้ามไม่ได้ออกนู้นได้ <laughs> ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด เฮ้ยแต่ตรงนี้จะพังหรือไม่ไม่พังครับเฮ้ยโดดแล้วโคมไฟมันแปลกๆโอเคจุดอีกหนึ่ง แล้ว ก็
Just one left.
อีกอันหนึ่ง เรียบร้อย
Nice one.
สุดท้ายแล้วครับ
The beams don't line up with anything, though.
มันไม่ได้แสดงให้เห็นอะไรเลย Let's keep looking หรือต้องอาจจะต้องไปหมุนลูกโลกครับโอเค ลงทางนี้ได้ปะ จอดป้าย เฮ้ยนี่มันทางมันไม่ใช่ทางลงแล้วเนี่ยอ๋อมีที่จุดอีกอันหนึ่งครับ เฮ้ย
Hey, hey.
อย่าบอกนะ
Is that the water?
<laughs> นี่เสียงน้ำหรือเปล่าไม่ชัวร์โอ้โหเต็มหลังมึงเลยเน็ต โอ้ยขนลุกอีกแล้ว
Please, please tell me that you see them too.
บอกฉันสิพวกว่านายก็เห็นเหมือน กัน
Yeah, I see them.
ใช่กูเห็น
Whatever you do, don't let them touch you.
เต็มเลยอย่าให้มันแตะต้องนายนะจริงเหรอ
Just stay in the firelight.
อยู่ในแสงไฟเข้าไว้
You should be able to make it over to that brazier from Rampart.
มึงจะ ถามอะไรนักหนาเนี่ย มันโดนไซโคมาใช่ไหม ว่า
I'll clear the way for you once I get there.
ห้ามเชื่อเรา
If you get there, you're mental.
ถ้านายไป ถึงนู่นนายต้อง
We have to get the water flowing?
บ้าแน่ๆเราต้องไป ทำให้น้ำไหล
You have a better idea?
มีวิธีอื่นไหมล่ะ เอา จริงดิไปยังไง
If you throw the torch down there, you might be able to light the brazier.
อะ โชว์ โอ้โหโยนคบเพลิงได้คุณผู้ชมครับ นี่แหละนี่แหละ โอเค โยนไปจุด
You got it.
เรียบร้อย หายครับหายแล้วเราลงไปได้เลยเหรอเฮ้ยคบเพลิงไม่มีแล้ว หรือมีวะอันนี้โอ้โหหยิบได้โอเคครับ
Grab another one and try again.
จัด ไปแล้วก็
Looks like there's another brazier up there.
ตรงนู้นตรงนู้น
Think you could throw the torch up there and light that thing?
โอเคต้องโยนขึ้นไป ใจเย็นใจเย็น ทางนี้ได้ไหมอันนี้จะโดนไหม อันนี้คือมันเอาไกลไปแป๊บนึงครับ อีกทีอีกทีเรามาฝั่งนี้เพื่อทางที่เคลียร์ขึ้นแล้วก็เล็งขึ้นไปครับแล้วก็ลงมา น่าจะมาตรงนี้โอเคไป
Nice throw.
เรียบร้อย nice throw เอาไปอันนึงเพื่อความชัวร์ แล้วไปยังไงต่อ แป๊บนึงนะโอ้โหดูดิแมงมุมแม่งแบบจะขึ้นมาก็ขึ้นไม่ได้ ถ้าลงไปนี่มันมีทางปีนไหมตรงนี้ได้วะ โซ่ โอเคกูเจอโซ่แล้วไป ฮึบโอ้โหแล้วทิ้งคบเพลิงไปด้วย ไอ้บ้าเอ้ย โอเคทางไหนต่อนี่ไงเจอแล้ว สีเหลืองสีเหลือง ฮึบ โอ้โหไม่มีไฟไม่มีไฟแถวนี้ไม่มีไฟแถวนี้กูไม่มีไฟไฟกูจะดับแล้วโอ้โห on the move on the move นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วขึ้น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 เร็วเร็วเร็วโอเคกูรอดพ้นกูหยิบคบเพลิงอย่างไว ทางนู้นทางนู้นโอเค ไปโยนผ่านโซ่ เรียบร้อย
You got it.
อ่ะ เอาไปอีกอันไหมไม่ต้องฝั่งนู้นมีครับ โอเคอย่าโอ้โหดูแมงมุมแม่งขี่กันเองเนี่ย ไป เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วไหนต่อวะ ทางไหนอะ คัตเตอร์บอกกูทีอ๋อนู่นเจอแล้วนี่ ไป
Nice one.
เรียบร้อย nice one เราจะ ลงไป โอเค หยิบเพิ่ม โอ้รอดผล กูรอด ทางนี้นี่ไง ลูกกลมๆมันหมุนได้อะ ไม่ต้องไปทางนู้นเหรอ อ๋อนี่ครับเปิด
All right, get on the other crank.
น้ำ
Help me open it.
ไปเร็วอีกฝั่งหนึ่ง
Let's give it a go.
ตรงนี้ก็ไม่มีไฟนะเนี่ย ต้องเปิดเขื่อนครับแล้วก็เหมือนกับน่าจะให้น้ำเนี่ยไปที่ลูกโลกลูกนั้น แล้วเราก็ได้หมุนลูกโลกได้นะฮะ น่าจะใช่กูหยิบเพิ่มก่อนเพื่อความปลอดภัย
Don't tell me we have to swim across.
อย่าบอกนะต้องว่ายน้ำไปอ่ะ
What's the matter, Charlie? Oh, kitty don't like getting wet.
ฉันไม่อยากเปียกเลย อย่าพูดมากนะคัตเตอร์ โอ้โหน้ำมันสูงขนาดนี้ มันจะคุมระดับน้ำยังไงวะ
I hate getting wet.
ฉันไม่อยากเปียก อย่ามาสำออยหน่อยเลย ไปครับซอลลี่กูขอไฟด้วยอยู่ข้างๆมึงก่อนเลย เฮ้ยแถวนี้ไม่มีมุมแล้วโอเคจัดไป แล้วก็เปิดตรงนี้ครับที่ตอนแรกมากดแล้วมันไม่ได้อีกอันหนึ่ง
Okay, one more.
น้ำมันก็จะไหลไปที่ลูกโลก
All right, let's do this again.
ฮึบ จ้า โอ้โหสวยงาม
It worked.
ใช้ได้
It started to spin.
We should be able to rotate the globe now.
มันเริ่มหมุน แล้ว เราน่าจะหมุนมันได้นะ
Now we're getting somewhere.
เดี๋ยวมันก็จะ หมุนเองนะ
Hey, it looks like those light projections might line up with the land masses.
Go on,
อ๋อต้อง ให้
give it a spin.
แสงไฟมัน เข้ากับแลน เข้ากับพื้นที่พอดีนะฮะ แล้วมันก็หมุนเองเราหมุนเองได้ปะนี่ได้นี่ไง โอเค หาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยมันใช่นะเนี่ยแต่มันกลับหัวอยู่ทำไงดีวะ มันกลับหัวอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยว <laughs> หมุนงงมากแป๊บหนึ่งนะฮะ แถวนี้แถวนี้แถวนี้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วรูปปากนกกระจอกอันเนี้ยตรงกลางพอดีครับแล้วก็อันนี้โอเค โอเช เยี่ยม โหอะไรวะน่ะ ข้างในมีทางเข้า
Nice job, kid. You did it.
เยี่ยมเลย
Incredible.
เหลือเชื่อ
It's gotta be the entrance to the inner crypts.
ต้องเป็นทางเข้าลับแน่ๆนอนแน่ๆนอนด้วยนะ
Come on.
Come on ข้างบนครับโอเค เราจะเอ๊ะทางนี้ ผิดทางซะแล้ว เร็ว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 ตื่นเต้นตื่นเต้นได้ทางขึ้นแล้วครับ โหท่าวิ่งขึ้นนี่ดีกว่าเดิมเยอะ ถ้าเมื่อก่อนนี่อ้าว
Here we go.
เพิ่งมาถึงก่อนได้ยังไงวะเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันข้างล่างอยู่เลย อิชิฟ้า ติ๊กตอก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  ถึงแล้วถึงแล้ว โอเค
All right, we're looking for a knight's tomb,
เอาละเรา ต้องหาหลุมศพ
just like we found in France.
ของอัศวิน
Now, if my hunch is right, it'll be buried with the other half of our amulet.
มันน่าจะมี เครื่องรางอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่เคยหาเจอที่ฝรั่งเศส
Is that it?
Yeah,
อันนี้เหรอ
just like the one in France.
เหมือนที่เจอในฝรั่งเศสเลย
Amazing.
Yeah, brilliant. Let's get it open.
โอเคเปิด ฮึบ แต่อีกครึ่งหนึ่งของเราที่เราเจอตอนแรกอะอยู่ที่เทาบัต
There it is.
แม่งแย่งไปแล้วครับ
What did I tell you?
Let's see the other half.
อีกครึ่งหนึ่งล่ะ
Yeah, about that,
มัน
Talbot has it.
<laughs> เทาบัตเอาไปอะอะไรนะ
Yeah, I told you how he ambushed us at the chateau.
ก็บอกแล้วโดนรอบโจมตีแล้วมันก็เอาไป
That's when he took it.
Well, why did we even bother then?
แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรกันเนี่ย
Give me a little credit.
เอาหน้า เนี่ยเอามาดู
There, you see?
นี่ไงเห็นเปล่า อ๋อ
And with the inscription complete,
และเมื่อข้อมูลครบ
We know exactly where to go in Yemen.
เราก็จะรู้ว่าจะ ไปที่ไหนในเยเมนขอบคุณมาก
Thank you very much.
Nicely done.
เยี่ยม
Yeah, all the same.
เอาละเหมือนเดิม
I think I'll hold on to this one.
ให้ฉันถือไว้นะเฮ้ย ไม่กลัวมันเอาไปให้เถา บัตรเหรอเนี่ย
Let's get the hell out of here.
โอเคออกมาจากที่นี่กัน ผมว่าแม่งเอาไปให้แน่นอนเลยว่ะ เวน
They must have followed us.
มันตาม เรามา
You better hope there's another way out of here.
หวังว่าจะมีทางอื่นออกไปนะ เราเข้ามาทางขวาครับ ทางซ้ายมีไหม นั่นน่ะ
Oh, there's a draft over here.
นั่นไงมีแสงไฟเข้ามา อันนี้ใช่ไหม หรือทางอื่นน่าจะนี้แหละ มีแสงไฟเข้ามาตรงนี้ครับ
Hey, come here.
ดูนี่
Yeah, I can feel the breeze.
เฮ้ยฉันรู้สึกถึง ลมที่พัดเข้ามา
Please be an outside wall.
โอ้ดันได้
It's got some give.
ชัดเจนครับ
Charlie, help me with this.
Yeah.
ชาลีช่วยด้วย เอ้ามีคนเฝ้าอยู่
Guys, we don't have much time.
เฮ้ยเราไม่มีเวลามาก ฮึบ อ้าว เราไม่ทับไอ้หมอนั่นนะเรียบร้อยครับ
Thanks very much. I'll take that.
ตาย ได้ปืนมาใช้ต่างหาก เดี๋ยวโดนมันหักหลังแน่เลยอะชิบหายแล้วไงดีวะ คือมันโดนยาไปแล้วไม่รู้ยาหมดฤทธิ์หรือยัง
Drop your weapons.
วางปืนลง
Yeah, I don't think so.
ฉันไม่วางหรอก
Well then,
ถ้างั้น
what a dilemma.
แล้วจะทำยังไง ล่ะ
We seem to be equally matched.
ตอนนี้เราก็มีคนเท่ากันอยู่ นะ
Until the rest of my men show up, that is.
เดี๋ยวคนฉันก็มาเพิ่ม ละ
We can wait.
เรารอได้นะ We the fuck ชิบหายแล้วจังหวะนี้
Oh no. Guys?
Charlie?
ยาออกฤทธิ์ชาลี นั่นไง
Oh, God damn it.
เป๊ะโชะ
Now that changes things a bit, doesn't it?
เหมือนสถานการณ์จะเปลี่ยนแล้ว นะ
Now drop your guns.
วางปืน
Why don't you go Cutter, shoot him.
ทำไม
No.
Wait! Jess,
เดี๋ยว
stop.
โอเค
Okay?
หยุดก็ได้ โอ้โหโยนลงไปเลยอะ เวน ชาลี ได้โปรดควบคุมตัว เอง
Now that's better, isn't it?
อย่างนี้ค่อยดีหน่อยใช่ไหมล่ะ
Shoot him.
ยิง มันอุ๊ย the fuck
You son of a bitch.
Cutter, pull the trigger. My pleasure.
ยิงปืน เฮ้ยโอ้โหแจ่มมาก โอ้โหมีคนเล่นเนียน เอาสักกูเนียนไปด้วยเลยโอ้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 ยเดี๋ยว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  โอ้ชิดโอ้ชิดปืนกูก็ไม่มีนะเนี่ยโอ้ อย่ามึงอย่ากูเข้าตรงนี้โอเคโอ้โหหน้าเทาแล้วเนี่ย
Might have given us a wink or something.
ทำไมวางปืนอ่ะเอามึงไม่ส่งซิกหน่อยเลย ปืนก็ทิ้งกันหมดแล้วไม่ยอมส่งซิกครับว่าจะเล่นละครในบ้าเอ้ยโอเคหนึ่ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เรียบร้อยครับ เฮ้ย คัตเตอร์เดี๋ยวก่อน
Come on, Cutter.
อย่าทำแบบนี้
Okay, what can we do?
แล้วเราทำไง เดีย
What can we do?
ทำอะไรได้ โอ้โหเฮ้ย
What the hell?
อะไรวะ ไอ้เถาบัตรมึงโดนยิงไป แล้วไม่ใช่เหรอ
You didn't get very far, did you?
ไปได้ไม่ไกลแล้วใช่ไหมล่ะ
Hand it over. Piss off.
เอามันมา ไปไกลเลยเฮ้ยมันโดนยิงไปแล้วว่ะ เต็มนมซ้ายเลยไม่ใช่นมขวา
There's nothing we can do, kid.
Jesus, this is unbearable.
นี่มันเหลือทนแล้วนะเนี่ย อย่าทำคัตเตอร์โหมันเอาไปแล้วมันได้ไปชิ้นส่วนครบแล้วครับ2ชิ้น ไอ้บ้า
Oh, Cutter.
คัตเตอร์
I had such high hopes for you.
ฉันหวังนายไว้สูงนะ
Yeah, right.
ถูกต้อง
It's true.
จริง
You had potential.
นายเป็นคนมีศักยภาพ
Now,
เฮ้ยจะเผาเหรอ
well, it's funny how things work out, isn't it?
ไม่เอา
You betray my trust,
นายหัก หลังความเชื่อใจของฉัน
and now we find ourselves here.
และวันนี้เราก็รู้แล้ว
As if it were in the cards all along.
มันอยู่ในแผนเรามาตลอด ไม่
Charlie, don't.
ชาลีอย่
No.
าทำอย่างนั้น
No!
หุย
Hurry!
โอ้ เฮ้ยยัง
Oh, shit!
ชาลี
Don't move! Don't move!
อย่า ขยับ
Jesus, my leg! Don't touch it!
อย่าจับมัน
It's broken!
อย่าจับขา
I know it's broken.
ฉันรู้ว่ามันหักแล้วขาเนี่ย
Easy does it, Nate. Hang on.
ใจเย็นๆใจเย็นๆทนไว้ก่อน อะไรอ่ะ
Nate, look at this.
เนทดู นี่
Oh, what the hell?
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย มันเหมือนอยู่
Okay, we can't stay here.
ใน การ์ดมาตลอดหรือว่ามันสะกดจิตมาตั้งนาน
Just leave me the gun.
แล้ว
I'll kill those bastards. No way.
เอาปืนมาให้ฉัน
We're getting you out of here.
ไม่เดี๋ยวพานายออกไป ยืนขึ้น
I got him. You cover us.
ฉันดูแลเองนายคุ้มกันด้วย Go โอ้ my goodness มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง ฉันยิงมันไปแล้วนะมันโอ้โห อันนี้คือเรื่องที่ผมสงสัย มาก
We need to get him to a doctor.
คือยิงไปแล้วอ่ะแต่มันยังยืนอยู่ได้มันเป็นคนปะเนี่ยเอ้ยปืนโอ้โหแจ่มเลยกูไม่มีปืนใช้ใจเย็นๆใจเย็นโอ้โห ยังไงวะใครยิงวะ เอ็งเหรอเอ็งเหรอยังไงนี่ด้วยนี่ด้วยเดี๋ยวรอรีเลือดแป๊บกูลงไปบู๊แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูลงไปกระชากโอเคเรียบร้อยครับไป
Shit! An ambush!
อยู่ไหน อยู่ไหนอัด ของฝากนักกอล์ฟของฝากนักกอล์ฟ
Let's get the hell out of here!
เก็บกระสุนเรียบร้อยครับระเบิดเฮ้ยทางนู้นไป โอเค เรียบร้อย ทางนี้โอ้โหเยอะมาก มึงเอ้ยโอ้โหไม่ไหวเดี๋ยวย้ายที่โอ้ my goodness ใจเย็นๆนะ ขอทาหน้าแป๊บ <laughs> น่าจะได้กระจ่างใส โอ้โหมาแบบนี้นี่ ไม่ไหวแล้วฮะมา เดี๋ยวเวลาไอ้บ้านี่โล่ เอามันก่อนเอามันก่อนเลย ตายโอ้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปเดิน ยันหมอชิดนะอย่าลืมโอเคข้างบนยังไงข้างบนตายก่อนเลยโอ้โหกระสุนหมดแป๊บนึงนะ ลุย ข้างล่างโอ้โหหมอชิดมาอีกอันนึง อันนี้ต้องระเบิดว่ะได้วะ ทางนี้ไป เรียบร้อย แต้มตายครับผมเอาโล่มาแล้วก็พร้อมตูตี พร้อมโล่พร้อมโล่อยู่ไหนเนี่ยทำไมมันเก็บโล่ไม่ได้ ได้แต่พารานายโอเคเรียบร้อยโอ้โหมันปาระเบิดมาแล้วเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคเรียบร้อยมา ลุย อยู่ไหนจ๊ะโอ้โหอัดเข้าไป Gmail แป๊บนึงนะ คล้ายๆ Gmail ปะเนี่ยโอ้โหระเบิดอ้าวเรียบร้อยยังไงน้องยังไงแน่นโล่อุ้ยอย่าเพิ่งอุ้ย เอาเลยเอาเลย หมด เอาให้หมดเอ้ยกระสุนหมดแป๊บนึง ไป ไป เฮ้ยเดี๋ยวอย่าปามาอย่าปามา เรียบร้อยครับ เดินเนียนหมอชิดบอกแล้ว มายังประตูนี้วะ แล้วโล่มันต้องอุ๊ยโอ้ โห
Help me with the door!
โล่มันเอาสะพายหลังไว้ได้ด้วยเหรอครับจังหวะนี้ แจ่มมาก นี่แหละที่อยากได้มานาน โอเคไป
Okay, come on, guys.
คัตเตอร์ขาหักซะแล้วพวก
Sorry, Charlie.
น่าสงสาร โอเคเรียบร้อยครับ
Whew.
รอดอย่างวะเนี่ย
Look out! There's more of them!
น่าจะรอด เฮ้ยมาอีกแล้วเหรออุ้ยไม่กอดอุ้ย โล่กูแตกเลยโอ้โหอุตส่าห์เอามาด้วยไอ้บ้าพวกนี้
Head for the gatehouse.
ไอ้บ้าพวกนี้เอาไปเลยโล่แตกเหรอตัดไป เต็มหลังเต็มหลังกระจาย เฮ้ยอย่าปามากูปากลับไม่โกง เอาดิเอาดิ มาอีกตัวหนึ่งโอ้โหเดี๋ยว มันต้องเก็บปืนอันนี้มันเก็บไงวะเอานี่ไปก่อน ปาใส่โล่ก่อนโอเคนี่มันปามาอีกแล้วกูปากลับ สองดอก เยี่ยม combo ครับ combo มันเก็บปืนยังไงวะทำไมปืนเก็บไม่ได้แป๊บนึงโอเคต้องอย่างนี้ แอบแป๊บอย่าปามา เอาไป อัดเข้าไป ข้างบนนั่นอีกสองตัว เล็งก่อน โผล่มาโผล่มา ยังอีก อย่าดื้อสิ อย่าดื้อโอ้โหขี้เกียจวิ่งไปหามัน shotgun ดีไหม ฮะถ้าจะขนาดนี้ เอาโล่ดีกว่าหมอชิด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 เอาไม่ตายอีก อุ้ยเดี๋ยวมันยิงมาอัด โลอัด โลเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมา เล่นกับโล่เล่นกับโล่ฮะตูตียิงโอ้โห ระเบิดนี่จะปาไม่ได้ปาบอกเลย เฮ้ยมีเลเซอร์ข้างล่างใครวะ ใครวะใครวะนั่นไง เฮ้ยอย่าปามาเดี๋ยว เฮ้ยเล็งไม่โดนโอเคจัดไปเหลือ4 นัดพอดีหมดครับเกลี้ยง โอเคไปเก็บ AK มาก่อนไม่มีปืนใช้ เรียบร้อย โอ้ มันจริงๆเว้ย ข้างล่างโอ้โหมาอัดเข้าไปนี่ไงนี่ไง เล่นเหรอเล่นเหรอ shotgun ไม่เอาครับโอเคเอ้ยมีอีกแล้วอัดโอ้โหเตะปิวเลย เตะปิวเลยโอ้สุดยอดใครนอนตายวะเนี่ย
Come on, we gotta get the hell out of here.
ใครมาฆ่าวะโอเคเราต้องไปแล้ว
Little
มีประตูหนึ่งเร็ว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 
bastard.
reload แป๊บ
Bastard leg.
เอาให้พร้อม
Oh, easy does
โอเคทางนี้
Jesus. God.
เฮ้ยทางออกแล้วเหรอ โอ้เรียบร้อยครับ
Okay. The bus. We're taking the bus.
เฮ้ยขึ้นรถ บัส
Well, that won't attract any attention.
คงไม่มีใครสังเกตเห็นนะฮะ
Morning.
เฮ้สวัสดีตอนเช้า
Not worth the price of admission, folks.
ปืนก็อยู่ข้าง หลังนะเนี่ย ไม่คุ้มค่าเข้าเลยใช่ไหม
Here we go.
Here we go
1, 2,
1 2
Yeah.
โอเคเร็วๆเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันตามมา นั่งนี่นั่งนี่
All right, I got this.
โอเคฉันขับเอง
You take care of him.
ไปดูแลเขา มันจะมายังวะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
Sully, get us out of here!
ซอลลี่ขับไปเร็ว มา 4-5 คน ไม่ทันละจ้า ดีนะให้ซอลลี่ขับให้เราขับนี่คงจะ อย่างที่บอก
Looks like we lost him.
สือว่าเราจะสลัดมาทิ้งกันนะ
All right, I'll find some place to ditch the bus.
Great.
โอเคเดี๋ยวหาที่ซ่อนรถบัสก่อน
You doing all right?
Oh, fabulous.
เป็นไรไหมเนี่ย
That was too close.
แค่ขาหักเองเกือบไปแล้วนะ
He'll be okay.
เขาไม่เป็นไรหรอก นะ
No, I mean the whole thing.
ฉันหมายถึงกับทุกเรื่อง อะ
Just isn't worth it, Nate.
นี่มันคุ้มไหมเนี่ยตกลงเน็ต
Let this one go.
Oh, no.
ปล่อยมันไปเถอะ
You can't just give up.
ไม่อย่ายอมแพ้นะ พวก
If you let these bastards win, after this,
ถ้านายยอมแพ้
I will never bloody forgive you.
หลังจาก เกิดเรื่องนี้กับฉันเนี่ยฉันจะไม่ให้อภัยนาย เลย
Don't you worry, Charlie.
ไม่ต้องห่วงชา ลี
There's no way I'm letting them win.
ฉันไม่ปล่อย ให้พวกมันชนะหรอกนี่นายอะไรกันเนี่ย
What is it with you? What are you trying to prove?
นายพยายามพิสูจน์อะไรอยู่เนี่ย
I'm not trying to prove anything.
ฉันไม่ได้พยายามพิสูจน์อะไรเลย
Right.
ไหวไหม วันเนี้ย
So what's the plan, kid?
แล้วแผนเป็นไงต่อ
Guess I'm going to Yemen.
คิดว่าคงต้องไปเยเมนละมั้ง
You up for it?
ไปด้วยเปล่า
Of course I am.
แน่นอนอยู่แล้ว ซัลลี่นี่เอาด้วย ทุกเรื่องเลยเว้ย
We gotta find a quick way in.
ต้องหาทาง เข้าไปเร็วที่สุดนะฮะ
No hassles.
Think I might know someone we could call?
คิดว่าน่าจะเรียกคนมาช่วยนะ
Who?
ใครอ่ะ
Oh, no.
โอ้ไม่นะ
<laughs> No, no, no.
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
You got a better idea, I'm all ears.
มีทางที่ดีกว่านี้ไหมล่ะฉันฟังได้นะ
What about...
ถ้าเอาเป็น ไม่อ่ะ
Fine. Make the call.
โอเคเรียกมาเลยก็ได้ผมว่าน่าจะเป็นคนคนนั้น คนที่เราโอ้มาเยเมนแล้วฮะเรียบร้อย อาระเบียน มาทางเครื่องบินนะฮะ โอ้โห
Elena Fisher, foreign correspondent.
เอเลนาฟิชเชอร์
Hey, Sully.
How you doing, sweetheart?
เป็นไงบ้าง
Sorry, that's sort of frowned upon here.
อ๋อโทษทีมันไม่ใช่วัฒนธรรมที่นี่อ๋อ กอดไม่ได้เหรอ
You two can hold hands, though.
นายสองคนต้องจับมือกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
How are you, Elena?
เป็นไงบ้างเอเลน่าก็ดี
You look great.
เธอดูดีนะ
So, against my
เอาล่ะ
better judgment,
จริงๆแล้วไม่ควรทำแบบนี้เลย
these permits will get you through most checkpoints.
นี่เป็นบัตรผ่านน่าจะผ่านได้ทุกจุด
Great.
อ๋อ เป็น
Oh, and I shouldn't be worried about what's in those bags, right?
อาจจะ เป็นเส้นสาย คงไม่ต้องกังวลสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
Yeah, not yet, anyway.
<laughs> จับมือกันด้วย <laughs> ตลก
All right, remember,
เอาล่ะจำไว้นะ
you're journalists now.
พวกนายเป็นนักข่าวแล้วตอน นี้
Try and act respectable.
ฉะนั้นทำตัวให้มันดู ดีหน่อย
Think you can handle that?
คิดว่าเอาอยู่ไหม
I think she's talking to you.
ฉันว่าเธอบอกนายมากกว่านะเมื่อกี้ ต่างคนต่างข่ม กัน
So what exactly are you two reprobates up to?
แล้วตกลงนายสองคน ตามหาอะไรอยู่อ่ะ
It's just a little historical research.
แค่วิจัย ประวัติศาสตร์เล็กน้อย
Right, so that explains the big rush.
แล้วต้องรีบขนาดนี้ด้วยเหรอ
Exactly.
ใช่
No cursed treasures?
ไม่มีสมบัติต้องคำ
Nope.
No diabolical warlords?
สาป ไม่มีพวกชั่วร้าย
No.
You <laughs> are the worst liar.
ไม่มี นายเป็นจอมโกหกที่แย่เหลือเกินนะ
What?
You are.
นายโกหกไม่เป็นเลย
Come on, we're not gonna start this, are we?
Excuse me,
Just...
อ้าวจะทะเลาะกัน
the car, where is it?
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวรถอะอยู่ไหน
It's over there.
อยู่ตรงนู้น
I'll just take the bags and...
โอเคเดี๋ยวเอากระเป๋าไปก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันนะ ปล่อยให้คุยกันด้วย อ่ะ
You're still wearing it.
เธอยังใส่อยู่เหรอ
Yeah, I am.
อ๋อแหวนนะใส่ อยู่
It helps in this part of the world.
มันช่วยได้ตอนอยู่ที่เนี่ย
Oh, really?
Seriously?
จริงๆนะ
Don't flatter yourself.
ฉันไม่ได้ใส่เพราะคิดถึงนายหรอก
I see you're still wearing yours.
นายก็ยังใส่อยู่เหมือนกันเนี่ย
What? Oh,
โอ้
yeah.
เนี่ยเหรอใช่
That's what this is all about, isn't it?
นี่หรือเปล่าเหตุผลทั้งหมด
You don't understand.
เธอไม่เข้าใจหรอก
I finally proved it.
ในที่สุดฉันก็ พิสูจน์ได้แล้ว
Drake lied about his route through the East Indies.
เดรกโกหกเรื่องที่เขาไปอีสต์อิน
400 years ago,
ดี้
he came here.
400 ปีก่อนเขามาที่นี่ต่างหาก
Why, Nate?
That's what we're here to find out.
เราก็เลยมาที่นี่อ่ะ
No, I mean, why this obsession?
ฉันหมายถึงทำไมนายถึงได้หมกมุ่นขนาด นี้
I'm just worried.
ฉันแค่เป็น ห่วงอ่ะ
I can take care of myself, all right?
ฉันดูแลตัวเองได้นะ
Not talking about you.
ฉันไม่ได้พูดถึงนายหรอก หมายถึงซัลลี่ซัลลี่น่ะเหรอ
<laughs> What, Sully?
He would go to the ends of the earth for you, Nate.
เขาจะจบชีวิตเขาเพราะนายนะเนท
Just don't ask him to.
อย่าให้เขาทำแบบนั้น
Come on, that's not fair.
เดี๋ยวซี่มันไม่แฟร์ เลย
What is that even supposed to mean?
มันหมายความว่ายังไงกันแน่เนี่ย
All set?
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอ้โหจะมีดราม่าป่ะเนี่ย
You could just drop us at the edge of the city, that'd be great.
ไปส่งเราที่ขอบเมืองก็ได้
Not a chance.
ไม่มี ทาง
You two are my responsibility now.
นายสองคนอยู่ในความ ดูแลฉันแล้ว
I'm not taking my eyes off of you.
ฉันจะไม่ปล่อยพวกนายไปหรอก ตกลงจะไปด้วยว่างั้น โอ้ น่าจะ ตัด chapter แล้วหรือเปล่าครับแต่สิ่งที่เอเลน่าพูดเมื่อกี้นี้มันคืออะไรวะ หวังว่ามันจะไม่มีอะไรนะ โอเค chapter 10 แล้วฮะ เดี๋ยวผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยหวังว่าจะสนุกกันนะฮะ อย่าลืมไปร้อนในนะครับ See you again today เจอกันครับผม